สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะมีรายได้จากอาชีพการเลี้ยงปลาในโครงการของเรา ซึ่งมีชื่อว่าโครงการเลี้ยงและส่งออกปลาครับ ในโครงการนี้เราส่งเสริมการเลี้ยงปลาสวายกับปลาดุกเป็นหลักครับ เราเลี้ยงในกระชังบก หรือที่เรียกว่าเป็นบ่อผ้าใบ ซึ่งเป็นรูปทรงกลม ขนาดความสูง หนึ่งเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ เมตร แต่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ เราจึงจัดเป็นชุดๆ หนึ่งชุดมีสองบ่อ ชุดที่เราส่งเสริมเราเรียกว่าชุดมาตรฐานครับ ชุดนี้สามารถเลี้ยงปลาได้ถึง หกพัน ตัว และโดยสรุปเมื่อหักกลบลบหนี้ระหว่างรายได้กับรายจ่ายแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้เลี้ยงมีกำไรประมาณ แปดหมื่น บาทต่อรอบ สี่ เดือน หนึ่งรอบมีสี่เดือนโดยประมาณนะครับ หรือจะเรียกว่ามีรายได้ประมาณเดือนละ สองหมื่น บาทก็ได้ครับ การเลี้ยงปลาในกระชังบกกับโครงการของเรานี้มีข้อดีอยู่หลายประการครับ ข้อที่หนึ่งก็คือลงทุนน้อยครับ ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงก็น้อย ดูแลง่าย ความปลอดภัยสูง ไม่มีความเสี่ยงครับ เพราะเรามีสัญญารับซื้อเพื่อการส่งออก เราจะทำการส่งออกไปที่ประเทศไนจีเรียหรือในประเทศทางแถบแอฟริกาเป็นหลักครับ นอกจากนี้ครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีระบบผ่อนจ่ายด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่คือชุดอุปกรณ์ผ่อนจ่ายในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นชุดมาตรฐานดังกล่าว ถ้าเป็นราคาเงินสดก็คือ แปดหมื่นห้าพัน บาทได้ไปสองบ่อเลี้ยงปลาได้ หกพัน ตัวดังกล่าวนั่นเอง แต่มาดูด้านล่างเลยนะครับ ตรงแถบสีเขียวๆ กรณีรวบรวมการจอง ห้า ชุดในรอบหนึ่งเดือน และอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยครับ กรณีผ่อนจ่ายนะครับ จะเป็นกรณีพิเศษด้วย อันนี้กรณีผ่อนจ่ายเนี่ยมีอยู่สองกรณี ถ้าเป็นกรณีเป็นรายชุดหนึ่งชุด ไม่ไม่ครบห้าชุดในจังหวัดเดียวกันดังกล่าวเนี่ย ท่านก็จะต้องมีการจอง สองหมื่น แล้วก็มีการผ่อนจ่ายอีกสองครั้ง เมื่อมีการจับปลาครั้งแรก จับปลาขายครั้งแรกจ่ายอีก สี่หมื่น แล้วก็จับปลาขายครั้งที่สองอีก สี่หมื่น รวมแล้วก็เป็น หนึ่งแสน บาท อันนั้นก็คือกรณีผ่อนจ่ายตามปกตินะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะเน้นให้ข้อมูลกรณีใครก็ตาม สามารถรวบรวมการจองได้ ห้า ชุดในรอบหนึ่งเดือน แล้วก็ ห้า ชุดดังกล่าวเนี่ยอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยครับ ท่านสามารถผ่อนจ่ายแบบเบาๆนะฮะ ก็คือมาดูตรงแถบสีม่วงเนี่ยครับ เริ่มต้นจากการจองครับจอง สองหมื่น บาทการจองก็เพื่อเป็นการจัดคิวเพราะว่าเราทำการส่งเสริมไปทั่วประเทศ ถ้าหากว่าไม่มีการจัดลำดับหรือจัดคิวนี่มันจะเป็นการทำงานที่อาจจะไม่คุ้มค่า ต่อโครงการในองค์รวมนะครับ เพราะนั้นเมื่อท่านจอง สองหมื่น บาทก็แปลว่าพร้อมจะติดตั้งนี่แหละครับแต่ก็เป็นการติดตั้งตามคิวหรือตามลำดับหรือตามความเหมาะสมที่ทาง ทางโครงการจะเป็นผู้ พิจารณาว่าจะทำอย่างไร จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะฮะเมื่อจอง สองหมื่น บาท พร้อมทำการติดตั้งพร้อมที่จะทำการเลี้ยงปลาแล้วนะครับแต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมเรื่องของค่าพันธุ์ปลา ไม่รวมของค่าอาหารปลาและค่าติดตั้งซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ตอนท้ายนะครับ ราคาจอง สองหมื่น เนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ชุดการเลี้ยงปลามีสองบ่อมีชุด micro nano bubble ที่จะทำให้เลี้ยงปลาได้ในพื้นที่จำกัด จำนวนมากๆแต่พื้นที่จำกัด ปกติเลี้ยงปลาในบ่อดิน หกพัน ตัวต้องใช้พื้นที่ประมาณสองไร่ใช่ไหมครับแต่กรณีของเราเนี่ยทำไมจึงเลี้ยงได้ในพื้นที่ประมาณแปดเมตรสิบเมตร ก็เนื่องจากเรามีชุด micro nano bubble ซึ่งทำให้เกิดฟองอากาศขนาดเล็ก ปลาจึงสามารถอยู่ได้นะฮะน้ำสะอาดอากาศดีดังกล่าวนะครับ เมื่อจ่าย สองหมื่น บาทแล้วเนี่ยต่อไป จ่ายอีกเป็น ระยะระยะดังต่อไปนี้นะครับ จ่ายอีกครั้งที่หนึ่งก็คือเมื่อท่านจับปลาขายครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ย จับปลาขายตามตามสูตรของเราก็คือท่านจะมีรายได้ ในรอบนี้ประมาณ แปดหมื่น บาท ท่านก็นำมาจ่ายมาผ่อนจ่าย สองหมื่น บาทได้ไหมครับ เอากำไรมาจ่ายนะฮะ แล้วก็เมื่อจับปลาครั้งที่สอง ประมาณว่าอีกสี่เดือนถัดไป ท่านจับปลามีรายได้ท่านก็มาจ่ายอีก สองหมื่น บาท จับปลาครั้งที่สาม อีก สองหมื่น บาท จับปลาครั้งที่สี่อีก สองหมื่น บาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท จะเป็นเวลากี่เดือนแล้วครับ ก็ประมาณหนึ่งปีกว่าๆว่ากันไปตามนี้นะครับ ราคานี้ ไม่รวมค่าพันธุ์ปลาเพราะอะไรครับก็เนื่องจากว่าปลานี่เราอยากจะให้ท่านนี่พิจารณาจัดซื้อจัดหาในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุด แล้วก็คิดว่าดีที่สุด ก็เนื่องจากว่าปลามีความอ่อนไหวมากปลาเล็กนะฮะถ้าหากว่าต้องเดินทางจากพื้นที่ระยะไกลๆมีความบอบช้ำปลาท่านอาจจะตาย ในอัตราส่วนที่มากเกินไป เราจึงให้อิสระในการที่ท่านพิจารณาจัดซื้อจัดหาได้ตามความเหมาะสมครับ ในส่วนของอาหารปลาก็เช่นเดียวกันครับ เรื่องของอาหารปลาเนื่องจากว่าตอนนี้ทางโครงการของเรายังใหม่อยู่นะฮะ มีระบบในเรื่องของการกระจายอาหารปลาเหมือนกันแต่ยังไม่สะดวกในพื้นที่ที่ห่างไกลจึง เป็นการให้อิสระอีกเช่นเดียวกันที่ท่านจะพิจารณาจัดหาอาหารปลาในในพื้นที่ซึ่งมีอยู่แล้วอาจจะแพงกว่านิดนึง แล้วก็โปรตีนหรือคุณค่าทางอาหารอาจจะไม่เท่าของเรา ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังพอมีกำไรเหลืออยู่ แล้วก็ส่วนของค่าติดตั้งก็เช่นเดียวกันครับ ระยะทางต่างกันค่าติดตั้งก็จะไม่เท่ากัน เช่นถ้าหากว่า ในโครงการของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ต้องไปติดตั้งที่ที่ภาคใต้สุดยกตัวอย่างครับค่า ติดตั้งเนี่ยก็อาจจะสูงกว่า เจ็ดพัน ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าหากว่ายกตัวอย่างในทางกลับกันถ้าติดตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะก็เป็นไปได้ว่าค่าติดตั้งก็อาจจะไม่เกิน ห้าพัน บาทอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ในระบบของเราเนี่ย เราจะมีการ เทรนนิ่งหรือให้ข้อมูลกับผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้มาเรียนรู้ เพื่อทำการติดตั้งได้เองแบบง่ายๆเพราะว่าสิ่งที่ยุ่งยุ่งยากๆในระบบของเราเนะเราจัดติดตั้งไว้ในกล่องโลหะเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของเรา โดยเฉพาะชุดอุปกรณ์ที่เรียกว่า micro nano bubble เนี่ย เราติดตั้งเป็นกล่องแล้วก็ท่านก็เอาเสียบปลั๊กก็แทบจะใช้ได้เลยมีการติดต่อติดตั้ง มีการต่อท่อนิดหนึ่ง แต่สิ่งที่จะยากกว่านิดนึงก็คือเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ ชุดบ่อผ้าใบ ซึ่งใครๆก็สามารถทำได้ไม่ต้องมีความเก่งในทางด้านเทคนิค สักเท่าไหร่ก็สามารถที่จะทำการติดตั้งได้ เมื่อในพื้นที่ทำการติดตั้งได้เองค่าติดตั้งก็จึงเป็นไปตามความเป็นจริงก็คือจะต้องถูกลงนั่นเองดีกว่าให้ทางส่วนกลางเดินทางจากนครสวรรค์ไปติดตั้งในแดนไกลเนี่ยแน่นอนครับค่าติดตั้งก็ย่อมจะสูงกว่าอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ทั้งสามอย่างนี้เราจึงไม่ได้รวมไว้ ในงบประมาณดังกล่าวนี่นะครับ ท่านที่มีความสนใจท่านก็สามารถที่จะจองได้เลยนะครับโดยการโอนเงิน เป็นค่ามัดจำหรือค่าจองหรือจะจ่ายเต็มก็ตามนี่นะครับที่ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เลขที่บัญชีครับแล้วก็ชื่อบัญชีนี่เป็นบัญชีของส่วนกลาง ชื่อนายสมเกียรติจันงามกับนางประภาดาคชนิน แต่ถ้าอย่างไรก็ตามครับถ้าหากว่าท่านมีความสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรามีบรรยายในทุกวันพุธ กับวันพฤหัสเวลา สิบเก้านาฬิกาติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านนะครับ สวัสดีครับ